สวัสดีครับ พบกับครูกอล์ฟเด้อจ้า สำหรับในคลิปนี้ครับครูกอล์ฟก็จะมานำเสนอครับในส่วนของแนวข้อสอบที่จะเอาไว้สอบในสาขาวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในตำแหน่งข้าราชการครูผู้ช่วย ทั้งในรอบกรณีพิเศษและในรอบทั่วไปสามารถนำไปใช้ได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปติวพร้อมๆกันเลย ท่านใดสนใจติวกับครูก๊อฟในวันนี้ ฟรีเอกสารประกอบการติว ฟรีชั่วโมงการติวทุกๆชั่วโมง ติวลับภาคขอกับครูก๊อฟวันนี้เพียงท่านกดไลค์แฟนเพจ เฟซบุ๊ค ชื่อสอบครูผู้ช่วยติวนำครูก๊อฟด้วยจ้า จากนั้นท่านไปแชร์คลิปวิดีโอในเพจของครูก๊อฟหนึ่งคลิป แล้ว inbox เข้ามาติดต่อรับเอกสารกับครูก๊อฟส่วนรายละเอียดคอร์สการติวจะคอมเมนต์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปด้านล่าง แล้วเจอกันเด้อจ้า ในข้อนี้ครับเขาถามว่า ตบหน้าซ้าย ให้หันขวา ตบหน้าขวาให้หันซ้าย เป็นหลักคำสอนของศาสนาอะไร เราต้องดูก่อนว่าการตบหน้าเนี่ยการตบหน้านะครับเป็นการทำร้ายร่างกาย ซึ่ง เราเป็นผู้ถูกกระทำครับตบทางด้านซ้ายครับแต่เราหันหน้าไปทางด้านขวาคือหันหนีครับ พอเราโดนตบหน้าทางขวาครับเราหันหน้าหนีไปทางซ้ายครับ พูดง่ายๆว่าคำนี้คือ เรา ไม่ ตอบโต้ ศัตรู นะครับ เราไม่ตอบโต้ศัตรูครับ หรือเราไม่ตอบโต้คู่กรณี ดังนั้นศาสนาที่สอนเกี่ยวกับ ให้ รัก ผู้อื่น นะครับเหมือน กับรักตัวเอง ในเรื่องนี้เกี่ยวกับความรักครับความรักศาสนาที่สอนเกี่ยวกับความรักคือ ข้อสองครับศาสนาคริสต์นะฮะสอนให้รักศัตรู รักเพื่อนมนุษย์นะครับเหมือนกับรักตัวเองนะครับนี่คือคำหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ดังนั้นในข้อนี้นะครับ มันเป็นเคสขึ้นมาครับมันเป็นเคสแล้วก็ถามถึงหลักคำสอนของศาสนานั้นๆนะข้อนี้ก็แค่วิเคราะห์เคสเฉยๆนะครับเราก็สามารถตอบได้แล้วเนาะโอเคครับไปดูข้อต่อไป ข้อต่อไปก็ถามว่าข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของรัฐ องค์ประกอบของรัฐนะครับจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทครับ สี่ประเภทในหนึ่งประเทศเนี่ยอะสมมติครับในหนึ่งประเทศ สมมติว่าครูก๊อฟ อ่า มาดูแผนที่ประเทศไทย จึบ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 อย่างสวยเลยนะครับ นี่ภูเก็ตอยู่ตรงนี้ ในแผนที่ประเทศไทยของครูก๊อฟเนี่ย แน่นอนแหละครับ มันมีอะไรครับ มีเส้นครับเนี่ยเส้นตรงเนี้ย เส้นตรงนี้คืออะไรครับ คือ อาณาเขตครับ อาณาเขตคืออะไรครับ คือดินแดนครับ อันที่หนึ่งนะครับ ดินแดน และในเขตประเทศไทยเนี่ยต้องมีคนครับ คนเหนืออยู่นี่ครับ คนอีสานครับ คนภาคตะวันออกครับ คนกลางครับ เนี่ยคนภาคตะวันตกครับ และนี่คือคนภาคใต้ คนพวกนี้จะจัดอยู่ใน ที่สองก็คือคนหรือ ประชากร อยู่ในช้อยข้อที่หนึ่งครับ ลำดับสองคือประชากร แล้วในประเทศของเราเนี่ย นะครับ จะป้องกัน จะป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาบุกรุกครับ โดยยึดจากเขตแดน นะครับ โทษทีครับ อ่ะ อิงมาจากเขตแดนครับ ไม่ ให้ ใครบุกรุก หรือ ระราน ตรงเนี้ยเราจะแสดงตนว่าเป็น อธิปไตย อธิปไตยของเรานะครับ โดย ประชาชนหรือประชากรเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยครับ คือคนไทยทั้งประเทศตอบข้อที่ สี่นี่คือองค์ประกอบที่สาม แล้วในประเทศไทยของเราเนี่ยจะต้องมีศูนย์กลางของประเทศ ศูนย์กลางของประเทศต้องมีผู้นำครับ ผู้นำคือ รัฐบาล ตอบข้อสามครับ ตอบข้อ อ่าข้อสามนะครับ เพราะว่าข้อสามไม่ใช่องค์ประกอบของรัฐ รัฐสภาเนี่ย นะครับ รัฐสภาไม่ใช่ผู้นำประเทศครับ รัฐสภาเป็นตัวแทนของประชาชน นะครับ ที่เลือกตั้งเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสสสามร้อยห้าสิบคน นะครับ ที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็อีก อ่าสองร้อยห้าสิบคนก็มาจากคะแนนนิยมของพรรคการเมือง ที่มาจากการเลือกตั้งเช่นเดียวกัน นะครับ แต่สามร้อยห้าสิบนี่มาจากการแบ่งเขต ดังนั้นรัฐสภาคือตัวแทนของประชาชนไม่ใช่องค์ประกอบของรัฐ องค์ประกอบของรัฐนี้จะต้องตอบ รัฐบาลนะครับ นี่คือองค์ประกอบที่สี่ มาดูในข้อต่อไปครับ เขาถามว่าข้อใดตรงกับกฎของอุปสงค์ อุปสงค์คือความต้องการซื้อครับ หาคำนี้ครับ ครูก๊อฟจะบอกวิธีการตัดช้อยครับ เราหาคำว่าซื้อให้เจอครับ มีซื้อหนึ่ง ซื้อสอง ซื้อสาม ดังนั้นข้อสองตัดทิ้งไปครับ เพราะเป็นการขาย เรามาดูในข้อที่หนึ่งครับ เขาบอกว่าวินัยเนี่ยซื้อยางรถยนต์ในราคาที่สูงกว่าความเป็นจริง เป็นเรื่องการซื้อนะครับ ข้อสองครับ วิวัฒน์ซื้อโทรศัพท์ที่ทางร้านจัด Promotion วิรุณซื้อทุเรียนจากสวนแล้วไปขายครับ ดังนั้นข้อที่สี่ตัดออกเลยครับ ข้อที่สี่นี่เปรียบเสมือนเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับ เป็นทั้งผู้ซื้อและเป็นทั้งผู้ขาย ดังนั้นไม่ใช่อุปสงค์ครับ กฎของอุปสงค์นะครับ เดี๋ยวครูก๊อฟขออนุญาตใช้ลูกศรเนาะ กฎของอุปสงค์เนี่ย ถ้าราคาสินค้าสูงขึ้นนี่ราคา ความต้องการซื้อจะต่ำลงนะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับจะตรงข้ามครับ ถ้าราคาสินค้าต่ำลง ความต้องการซื้อจะเป็นไงครับ สูงขึ้น ดูครับข้อไหนมันตรงกัน คนนี้ซื้อยางรถยนต์ในราคาที่สูงกว่าความเป็นจริง แสดงว่าราคาสูง ความต้องการซื้อยังมีอยู่ ข้อนี้ไม่ใช่ครับ ตอบข้อสามเลยครับ ข้อสามคืออะไรครับ ทางร้านจัด Promotion แสดงว่าราคาต้องลด ความต้องการซื้อต้องมีสูงมากขึ้น เพราะราคาถูกเราจึงอยากจะซื้อ ดังนั้นกฎของอุปสงค์ตรงกับข้อที่สามนั่นเองนะครับ มาดูในข้อต่อไปครับ สมเด็จพระนเรศวรครับ เป็นกษัตริย์ในราชวงศ์ใด เราต้องดูก่อนนะครับว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยนะสมเด็จพระนเรศเนี่ยหรือว่าพระนเรศวรเนี่ยนะฮะ อยู่ในสมัยใดของอาณาจักรไทยนะครับ อยู่ในสมัยอยุธยาครับ มีห้าราชวงศ์ประกอบไปด้วยหนึ่ง อู่ทองครับ ผู้ก่อตั้งเลยนะครับ ผู้ก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาเลยนะครับ คือพระเจ้าอู่ทองก็เป็นราชวงศ์อู่ทองนะครับ สองครับ สุพรรณภูมิครับ สามครับ สุโขทัย ราชวงศ์ที่สี่ครับ ปราสาททอง และราชวงศ์สุดท้ายคือบ้านภูหลวงครับ บ้านภูหลวงนะครับ ในส่วนของสมเด็จพระนเรศเนี่ยหรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเป็น ปฐมกษัตริย์ที่กู้กรุงศรีเป็นพระองค์แรกนะครับกู้กรุงครั้งที่หนึ่งจึงเป็นปฐมกษัตริย์ในเรื่องของการกู้กรุง นะครับแต่ไม่ใช่ปฐมกษัตริย์ของการ สถาปนากรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยทรงกู้กรุงจาก พม่านะครับหรือเมียนมาในปัจจุบันเนี่ยนะครับโดยการทำการรบแบบชนช้างหรือในสมัยนั้นจะเรียกว่ายุทธหัตถี ทำให้กู้กรุงครั้งที่หนึ่งได้ทีนี้เราต้องไปไล่เรียงกันว่าอยู่ในราชวงศ์ใด สมเด็จพระนเรศวรนะครับไปครองเมืองพิษณุโลกสองแควครับหรือเกิดที่พิษณุโลกหรือเมืองสองแควเมืองเนี้ยถือว่าเป็นเมืองทางตอนเหนือเป็นเมืองหน้าด่านทางตอนเหนือ ซึ่งเกิดจากการผนวกกันระหว่างสุโขทัยเข้ากับอยุธยาครับ พอผนวกกันเข้าปั๊บขุนนางหรือกษัตริย์ของอยุธยาไอ้ของสุโขทัยโทษทีครับไม่มีบทบาทในอยุธยา นะครับแต่ในความเป็นเชื้อเจ้านะครับทางอยุธยาก็เออ มอบหมายนะครับหรือว่าแต่งตั้งให้ไปครองเมืองทางทางเหนือไปครองหัวเมืองทางเหนือก็คือ เมืองสุพิเมืองพิษณุโลกนี่แหละนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้จะสืบเชื้อสายมาจากพระล่วง ก็คือกลุ่มที่มาจากอาณาจักรสุโขทัย ดังนั้นเมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชาก็คือพ่อของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์จึงตั้งตัวเองเป็น สมเด็จพระมหาธรรมราชาแห่งราชวงศ์สุโขทัย ของกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรก็เป็น นะครับบุตรคนที่สองนะครับหรือพระองค์ดำเนี่ยเป็นบุตรคนที่สองของสมเด็จพระ มหาธรรมราชาจึงอยู่ในราชวงศ์สุโขทัยครับตอบข้อที่หนึ่งนะ ตอบข้อที่หนึ่งครับ อู่ทองสุพรรณภูมิเนี่ยนะครับเป็นราชวงศ์สองราชวงศ์แรกๆเลยนะของการตั้งกรุงเพราะ แย่งชิงอำนาจกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเกิดกบฏท้าวศรีสุดาจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผัดกันขึ้นผัดกันลงอยู่อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือสอง สองราชวงศ์นี้เนาะแต่ราชวงศ์อู่ทองนี่คือราชวงศ์แรกเลยนะครับเพราะว่าเป็นผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับ ส่วนปราสาททองนี่จะไล่ลงมาจนถึง สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับแล้วก็เริ่มบ้านภูหลวงก็คือสมเด็จ พระเพทราชา นะครับแล้วก็มาสุดที่พระเจ้าเอกทัตซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของอยุธยานะครับ มาดูครับข้อต่อไป เขาถามว่าพายุใดนะครับมีลักษณะการเกิดที่เป็นลมกระโชกแรง แล้วก็มีลูกเห็บด้วยนะ เป็นลักษณะของพายุครับ ลมกระโชกแรงเนี่ยให้นักเรียนอ่าหรือว่าคุณครูทุกท่านนะครับ นะที่สนใจน้องใน เริ่มติดของนักเรียนแล้วนะครับลมกระโชกแรงเนี่ยให้นึกถึงคำว่าแนว ปะทะอากาศครับ อากาศระหว่างอะไรครับ เย็นครับ บวกร้อนครับ หรือ หรือความกดอากาศต่ำกับความกดอากาศสูง นะครับ หรือเนี่ย L กับ High เนี่ย นะครับ ความกดอากาศต่ำกับความกดอากาศสูงมาเจอกันครับทำให้เกิดแนวปะทะอากาศ แล้วมีลูกเห็บตกด้วย ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดในห้วง ฤดูร้อนครับ นะครับ หรือว่าช่วงรอยต่อระหว่างฤดูร้อนเข้าฤดูฝนก็เกิดได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น เราต้องดูว่าพายุที่เกิดในช่วงฤดูร้อนมีอยู่พายุลูกเดียวครับ คือ พายุฝนฟ้าคะนองครับ ตอบข้อสี่ครับ ส่วนสามพายุเนี่ย นะครับ เป็นพายุหมุนเขตร้อนครับ ไม่ว่าจะเป็น depression ครับเบาสุดครับโซนร้อนปานกลางครับ แล้วก็ไต้ฝุ่นครับสามพายุนี้นะครับคือเป็นเกณฑ์การเกิดของพายุหมุนเขตร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ แต่ถ้าเกิดในมหาสมุทรอินเดียเนี่ยนะครับลำดับที่สุดท้ายหรือลำดับที่แรงสุดก็คือไซโคลนเปลี่ยนจากไต้ฝุ่นเป็นไซโคลน นะครับ เกิดในแอตแลนติกเช่นเดียวกันครับ ก็คือเปลี่ยนจากไต้ฝุ่นมาเป็นเฮอริเคนแต่ว่าระดับความแรงก็ไล่เรียงมาจาก depression มาโซนร้อน แล้วก็ ลำดับที่สามหรือลำดับสุดท้ายแรงสุดเนี่ยขึ้นอยู่กับแหล่งที่การเกิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกิดในแปซิฟิกก็จริง แต่ว่าพัดเข้าหาออสเตรเลียเนี่ยนั้นเรียกว่า willy willy นะครับ นี่คือในส่วนของแนวข้อสอบวิชาเอกสังคมศึกษาของการสอบครูผู้ช่วย ในแต่ละครั้งที่ผ่านมานะครับ ที่เอามานี่ก็คือเป็นข้อสอบคล้ายๆความจริง นะเป็นข้อสอบคล้ายๆคล้ายๆข้อสอบจริงนะครับเพราะเนื่องจากว่า ครูก็จำไม่ได้ว่ามันถามยังไงมี choice ว่ายังไงแต่คลับคล้ายคลับคลาว่าถามประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ที่สนใจนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับครูกอล์ฟด้วยเด้อจ้า